อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่หมอกุลปาลีมาแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตา ผู้ที่เกิดราศีตุลประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ทั้งการเงินการงานความรักนะคะ ก็แม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าอยากให้ดูตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะราศีตุลนะไพ่เหรียญถึงสี่ใบจากสิบใบเลยแสดงว่าเดือนนี้เงินเงินทองทองต้องมาแล้วล่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านตัวตนกันก่อนดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวตนเนี่ยขึ้นมาก็เป็นไพ่หน้าแรงเลยนะคะไพ่เดทนะคะ แสดงว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง จบบางสิ่งนะคะ และก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นบางสิ่งใหม่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าจบในเรื่องของธุรกิจบางตัว จบในเรื่องของอาหารการกินเพื่อที่จะมาเริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ หรือว่าจบเรื่องราวเก่าๆที่มันไม่ดีต่อตัวเรา ที่มันทำความทุกข์ใจมาให้เรานะคะ มีเกณฑ์ที่จะเคลียร์เรื่องบางเรื่องออกไปจากชีวิตนะคะ ในเดือนนี้นะคะ รวมไปถึงบางคนยังมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยเปิดตัวเปิดใจกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการเงินแล้วค่ะ การเงิน เก้าถ้วยนะคะ แสดงว่ามีรายรับเข้ามาหลายทิศทางนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับค้าขายนะคะ โอ้โห เดือนนี้ขาขึ้นนะ ทำกำไรนะ เพราะว่าอยู่ติดกับไพ่เก้าเหรียญเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นค้าขายในส่วนของผักผลไม้อาหารการกินนะคะ ยังเป็นไปได้ดีอยู่นะคะ ค่อนข้างขาขึ้นเช่นว่าถ้าตอนนี้ขายอาหารเบเกอรี่แล้วอาจจะจับตัวอื่นมาเพิ่มก็ได้ เครื่องดื่มก็ได้ อาหารเอ่อของคาวมาเพิ่ม มันจะมีรายได้จากสินค้าหลากหลายตัวนะคะ ก็ลองดูถือว่าเป็นเดือนที่ทำกำไรในเรื่องของการเงินเข้ามาได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการงานเองมันก็มาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ เช่นว่ามีโอกาสจากลูกค้าใหม่นะคะ หรือบางคนว่าใช้แพลตฟอร์มไหนเนี่ยนะคะ ในการที่จะค้าขายออนไลน์อยู่ดีก็ลูกค้า search แล้วก็เจอเราเลยนะคะ เนาะ เนี่ยโดยเฉพาะในไพ่ตำแหน่งสุภะขึ้นเป็นไพ่ในเรื่องของการออนไลน์ ถ้าทำเกี่ยวกับพวกไลฟ์สดโซเชียลนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับโซเชียลทุกรูปแบบแพลตฟอร์ม อันนี้ดี อันนี้ขาขึ้นทำกำไรในระยะนี้ค่อนข้าง ค่อนข้าง work นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าห่วงระวังอาจจะ บวมขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่ถึงกับอ้วนน้ำหนักอาจจะขึ้นสักขีดสองขีดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าดูแลตัวเองดีเงินหมดไปกับความสวยงามนะคะเครื่องสำอางของแต่งกายนะคะและก็ที่สำคัญเรื่องสุดท้ายค่ะความรักนะคะความรักเออนะความรักบอกเลยคนโสดค่ะมีเกณฑ์เจอสายเปย์แล้วล่ะนะในเดือนนี้คนโสดจะได้เจอกับคนที่ทรงรวยๆคนที่ดูมีฐานะนะคะดูดีดูแพงเข้ามาในระยะนี้นะคะหรือเป็นไปได้ว่าจะเจอคนที่อาจจะมีครอบครัวแล้วใจป่าใจเปมาเปใส่นะคะส่วนคนมีแฟนแล้วระยะนี้นะคะค่อนข้างที่จะหวานกันดีมีความสุขมีเกณฑ์ที่บางคนจะใช้เงินเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้ออสังหาได้ในช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับความรักเป็นช่วงที่พัฒนาขาขึ้นกำลังจะก้าวหน้า จากลำดับขั้นจากบ้านเล็กไปสู่ การมีครอบครัวอย่างมั่นคงนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะของชาวราศีตุลในระยะนี้นะคะก็ ลองปัญหาสุขภาพนิดเดียวนะเพราะว่าไพ่เดทมันขึ้นเนาะก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วกันขอให้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่หมอแล้วก็กดติดตามแม่หมอในช่อง TikTok แม่หมอกุลปาลีด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะคนที่ดูดวงคือคนรอบคอบเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ